เงินในบริษัทไม่ใช่ของเจ้าของกิจการนะครับ ยังไม่พอเท่านั้น ทั้งทางกฎหมายและกรมสรรพากรก็มองว่าเจ้าของกิจการติดหนี้บริษัท แต่คุณมีความผิดทางกฎหมายนะครับ สุดท้ายคุณก็ต้องโดนค่าปรับ แล้วก็ต้องเสียภาษีอยู่ดีครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็มีเคสที่โดนโกงภาษีกันเป็นหลักล้านบาทก็มีมาแล้วนะครับ ที่ฟังมันดูยุ่งยากวุ่นวายไปหมด ข้อดีนะมีมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สิ่งที่เจ้าของกิจการควรรู้เบื้องต้นก่อนจดบริษัท คนมากมายจดบริษัทด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน คนบางคนเปิดเพื่อประหยัดภาษี คนบางคนเปิดเพื่อต้องการใช้บริษัทในการขายงานกับราชการ บางคนเปิดเพื่ออยากได้ความน่าเชื่อถือจากคู่ค้า ซึ่งที่พบเห็นกันบ่อยครั้งก็คือ ผู้ที่จดบริษัทไม่มีความรู้จริงๆว่าเปิดบริษัทต้องทำอะไรบ้าง โดยวันนี้จะแบ่งออกเป็น3เรื่องหลักๆ เรื่องที่1คือเรื่องภาษี เรื่องที่2คือเรื่องของการเตรียมทรัพยากร เรื่องที่3คือกระบวนการการจัดการทางการเงิน หัวข้อที่1เรื่องภาษี ภาษีจะแบ่งออกมาเป็น3หัวข้อย่อยก็คือ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีหักณที่จ่าย และประกันสังคม ภาษีทั้ง3เรื่องนี้ต้องนำส่งหน่วยงานต่างๆทุกเดือน คำถามก็คือถ้าไม่นำส่งล่ะจะเกิดอะไรขึ้น คำตอบก็คือ ไม่นำส่งได้ครับ แต่คุณมีความผิดทางกฎหมายนะครับ สุดท้ายคุณก็ต้องโดนค่าปรับ แล้วก็ต้องเสียภาษีอยู่ดีครับ โดยเจ้าของธุรกิจส่วนมากก็จะโยนภาระเหล่านี้ให้สำนักงานบัญชีทำแทน จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็มีเคสที่โดนโกงภาษีกันเป็นหลักล้านบาทก็มีมาแล้วนะครับ ก็ควรหาสำนักงานบัญชีที่น่าเชื่อถือหน่อยนะครับ อย่าเน้นราคาเป็นหลัก บางทีเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายครับ หัวข้อที่2 เรื่องการเตรียมทรัพยากร ทรัพยากรที่ว่านั้นไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองแต่อย่างใด แต่หมายถึงกำลังคนและเวลาที่ท่านต้องเตรียมไว้ เพราะทุกธุรกรรมทางด้านทางการเงินและกฎหมายจะต้องถูกบันทึกไว้ โดยถ้าเจ้าของกิจการมีเวลาเพียงพอก็สามารถทำเองได้ครับ แต่ถ้าไม่มีเวลา ก็ต้องเตรียมพนักงานธุรการไว้อย่างน้อย1คน เพื่อจัดเตรียมเอกสารส่งสำนักงานบัญชี โดยที่พบกันมากกิจการที่เริ่มเปิดใหม่ และมีเงินทุนไม่มาก เจ้าของกิจการก็จะทำเองในส่วนนี้ครับ หัวข้อที่ 3 เรื่องกระบวนการจัดการทางด้านการเงิน เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เป็นเรื่องที่เจ้าของกิจการมือใหม่ มักเข้าใจผิดและบริหารเงินผิดๆ พบเห็นได้อยู่บ่อยครั้งครับ เรื่องที่ท่านจะต้องทราบและจะต้องเน้นมากในวันนี้ก็คือ เงินในบริษัทนั้นต้องมองว่าไม่ใช่ของเจ้าของกิจการนะครับ บริษัทเป็นเหมือนบุคคลอีกหนึ่งคน ท่านจะต้องแยกบัญชีให้ขาดจากกระเป๋าเงินตัวเองครับ ซึ่งประโยชน์ของการนำเงินแยกออกจากกันนะครับ ก็คือ ท่านจะรู้ว่ากิจการที่ท่านทำอยู่กำไรหรือขาดทุน และยังรวมไปถึงด้านการทำบัญชีด้วยครับ สมมุติว่ากิจการท่านมีรายได้ 200 บาท ต้นทุนอยู่ที่ 120 บาท เท่ากับว่าท่านมีกำไรอยู่ 80 บาท ถ้าท่านถอนเงินออกมาใช้ส่วนตัว 50 บาท ทางบัญชีจะมองว่ากิจการเหลือเงินอยู่แค่ 30 บาท แล้ว 50 บาทหายไปไหนล่ะ นักบัญชีจะมองอย่างนั้น จะมองว่ากิจการเหลือเงินอยู่ 30 บาท แล้ว 50 บาทที่หายไป ก็จะมองว่าเจ้าของกิจการยืมเงินบริษัทไป 50 บาท ยังไม่พอเท่านั้น ทั้งทางกฎหมายและกรมสรรพากรก็มองว่าเจ้าของกิจการติดหนี้บริษัท กรมสรรพากรไม่ยอมแน่ๆครับ ยืมเงินไปแล้วไม่มีดอกเบี้ยได้อย่างไร จึงเกิดภาษีที่ชื่อว่าภาษีธุรกิจเฉพาะ ทำให้เป็นค่าใช้จ่ายมากขึ้นครับ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าการเปิดบริษัทจะไม่ดีนะครับ ที่ฟังมันดูยุ่งยากวุ่นวายไปหมด ข้อดีนะมีมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ไม่งั้นเจ้าสัวหลายๆคนคงไม่ตั้งบริษัทกันเป็นสิบๆร้อยๆบริษัทหรอกครับ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทประหยัดภาษีได้มากกว่าภาษีบุคคลธรรมดาครับ ฐานภาษีของบุคคลธรรมดาจะไปสูงสุดที่ 35% แต่ของบริษัทจะอยู่ที่ 20% การเปิดบริษัทมีความน่าเชื่อถือมากกว่าครับในการทำธุรกิจ สังเกตได้ในการทำธุรกรรมหลายๆครั้งกับภาครัฐและองค์กรใหญ่ๆ ก็จะถามหาว่าคุณมาจากบริษัทอะไร รู้หรือไม่ครับ บริษัทสามารถขายหุ้นให้คนอื่นได้นะครับ ถ้าบริษัทคุณมีผลประกอบการดีมากๆ ก็สามารถหานักลงทุนมาซื้อหุ้น ยิ่งบริษัทคุณมีประสิทธิภาพมาก หุ้นของคุณก็แพงมากครับ ส่วนเรื่องความวุ่นวายที่กล่าวไปข้างต้นนั้น เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะปรึกษาสำนักงานบัญชี และให้สำนักงานบัญชีแบ่งเบาภาระไปบางส่วนได้ครับ ขอฝากไว้สำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ที่อยากจะจดจัดตั้งบริษัท ถ้าจะหาที่ปรึกษาก็หาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้จะดีที่สุดนะครับ ฟังคลิปจบแล้ว เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้าง ฟังแล้วอยากเปิดบริษัท หรือฟังแล้วไม่อยากเปิดบริษัท สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ